เราจะทำอย่างไรให้องค์พระมหากษัตริย์ของประเทศเนี่ยอยู่ในตำแหน่งแห่งหนที่เหมาะสมไม่ให้ถูกใครก็ได้ที่ไปแอบอ้างนะครับเอาสถาบันมาปนเปื้อนกับการเมืองอันนี้เราจะช่วยทำให้มันใสสะอาดขึ้น เราต้องปกป้องสถาบันไม่ให้เข้ามาแปดเปื้อนหรือยุ่งเกี่ยวกับการเมืองจากคนที่ไม่หวังดีกับสถาบัน นะครับอันนี้เราต้องช่วยกันนะครับ เรามีความมั่นใจเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องนโยบายนะเพราะว่าเป็นพรรคการเมืองที่พี่น้องประชาชนบอกว่า เป็นพรรคที่ทำนโยบายและจับต้องได้ ทำให้ประชาธิปไตยกินได้ ทำให้ประชาธิปไตยกินได้นี่คือภาพที่เราเคยประสบผลสำเร็จมาแล้วในอดีตนะครับถึงแม้นโยบายที่เราทำมานานเนี่ย คู่แข่งพยายามที่จะทำลายนโยบายเราแต่ก็ยังคงอยู่เรื่องที่สองครับ ความที่เป็นเพื่อไทยเนี่ย ความที่เป็นเพื่อไทยที่เราอยู่กับพี่น้องประชาชนมาตลอด มันก็ถือว่าเป็นจุดแข็งอยู่ คำว่าความเป็นเพื่อไทยนะตัวแบรนด์เนี่ยตัวสัญลักษณ์ นะครับมันก็ยังเป็นจุดแข็งอยู่เพราะว่าเราเองมีสส ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยมากที่สุด เพราะฉะนั้นการขยายเครือข่ายเราลงพื้นที่ให้มากที่สุดตรงนี้นะครับเราวางฐานไว้400 เขตนี่ก็ถือเป็นจุดแข็งเรื่องที่2และเรื่องที่3เนี่ยที่เราคิดว่าเป็นจุดแข็งของเรานะครับคือ การสื่อสารทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นทางแนวราบหรือทาง ที่เขาเรียกว่าเป็น Air War นะครับการสื่อสารทางโซเชียลมีเดียก็ดีคือ ผ่านสื่อต่างๆก็ดีเนี่ยเราเองว่าจุดนี้เราไม่น่าจะน้อยกว่าคนอื่นครับก็ถือเป็นจุดแข็ง3เรื่องที่เรามั่นใจว่า มันจะทำให้เพื่อไทยได้รับความนิยม แน่นอนครับพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย ยึดมั่นในระบอบการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ เป็นพรรคการเมืองที่ยึดเอาพี่น้องประชาชนเป็นศูนย์กลาง นะครับเพราะอำนาจอธิปไตยเนี่ยมันเป็นของปวงชนชาวไทย เราก็มีจุดยืนว่าเราจะส่งเสริมให้เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะครับเป็นประชาธิปไตยแท้จริงให้พี่น้องมีโอกาสมีสิทธิ์มีเสียงเข้ามามีส่วนร่วม ในการที่จะพัฒนาไม่ว่าจะเป็นตัวพรรคการเมืองเองหรือพัฒนาประเทศ โดยเฉพาะพรรคการเมืองเนี่ยเราก็ต้องการให้พี่น้องประชาชนเนี่ย จุดยืนเราต้องการเป็นสถาบันทางการเมือง ที่ทำให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุดนะครับยั่งยืนที่สุดมีส่วนร่วมมากที่สุดทำงานภายใต้ระบบแบบแผนที่ชอบด้วยบทบัญญัติของกฎหมาย อันนี้คือจุดยืนพรรคเพื่อไทยเรานะครับเราจะรักษาซึ่งสิทธิเสรีภาพ ของพี่น้องประชาชนเคารพตรงนั้นนะครับ คือหลายคนเขาอาจจะมีความคิดความเห็นอย่างนี้นะครับ ว่าพรรคเพื่อไทยจะต้องพาท่านนายกทักษิณกลับมานะครับ จริงๆไม่ใช่เพราะพรรคเพื่อไทยหรอก คนที่รักนายกทักษิณคนที่อยากให้ท่านได้กลับมามีโอกาสพัฒนาบ้านเมืองก็ล้วนแต่อยากให้ท่านกลับมานะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามว่าคนที่รักท่านนายกอยากให้ท่านกลับมาหรือเปล่า แต่ว่าถามว่าจะมีวิธีการอย่างไรเนี่ยมันก็ต้องดูในรายละเอียดต่อไปว่าจะมีช่องทางอะไรทำได้ไหมนะครับ มีช่องทางที่เปิดกว้างหรือไม่อะไรต่างๆก็ต้องไปดูในรายละเอียดด้วยนะครับ จริงๆพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยเรามองภาพรวมนะครับ มันมีกฎหมายหลายฉบับมากที่จำเป็นต้องปรับแก้ต้องแก้ไขนะครับ อันไหนที่มันไม่สอดคล้องใช้แล้วไม่เกิดประโยชน์ใช้แล้วเป็นโทษเนี่ยเราก็มีความมุ่งหวังที่จะแก้อยู่แล้วนะครับ ไม่ได้หมายถึงเฉพาะกฎหมายนิรโทษกรรมหรือกฎหมายอื่นๆนะครับ การนิรโทษกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีที่ให้โอกาสโดยเฉพาะหลายคนที่ถูกตีตราว่าเป็นนักโทษทางความคิดเป็นนักโทษทางการเมืองเนี่ยนะครับ เราก็เห็นว่ามันมีความจำเป็นนะที่อาจจะต้องเข้าไปดูในรายละเอียดนะครับ เราเสนอร่างกฎหมายนี้อยู่ครับ มันก็สอดคล้องกับทางกกต.ด้วยนะครับ กกต.ก็เสนอร่างกฎหมายว่าด้วยรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งมาเนี่ยก็ทำให้มีบัตรเลือกตั้งนะครับ หมายเลขเลือกตั้งให้เป็นเบอร์เดียวกันระหว่างพรรคกับผู้สมัคร เพื่อความสะดวกนะครับของผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นหลักนะครับ และเพื่อความสะดวกพรรคการเมืองที่ใช้ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งนะครับ ป้องกันความสับสนและป้องกันบัตรเสียนะครับ เพราะว่าถ้าบัตรมันแยกกันเนี่ยมันทำให้เกิดความสูญเสียจากบัตรเสียเยอะมากนะครับ 3 เรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราเห็นด้วยนะครับ พยายามรณรงค์อยู่ ถ้าระบบเลือกตั้งมันเอื้ออำนวยเนี่ยบัตรเสียน้อยนะครับ คนมาเลือกตรงตามวัตถุประสงค์เนี่ยมันก็ทำให้คำว่าแลนด์สไลด์ของเราเป็นไปได้จริงมากขึ้นครับ อำนาจอธิปไตยเนี่ยหมายถึงอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศนะครับ ที่ทุกท่านจะมอบอำนาจให้เนี่ยทำให้ตัวแทนของท่านมาใช้อำนาจแทนเนี่ยท่านต้องฝากนะครับว่าต้องคิดพิจารณาให้ถี่ถ้วนว่าคนใช้อำนาจนั้นเนี่ยเป็นตัวแทนของท่านจริงหรือไม่ และก็นำอำนาจของท่านนำมาจัดสรรผลประโยชน์คืนกลับให้ท่านจริงหรือไม่ พรรคเพื่อไทยเราตอบคำถามนี้ได้ครับ เราเป็นตัวแทนที่จริงของพี่น้องประชาชน เรามีความมุ่งมั่นในความมั่นใจมากว่าเราได้อำนาจแล้วเนี่ยเราจะคืนสิ่งที่เป็นประโยชน์สุดคืนกับพี่น้องประชาชนโดยรวมนะครับ โดยรวมนะครับ ไม่เลือกกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เพื่อไทยเรามุ่งมั่นและมั่นใจที่จะทำให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการเอาอำนาจของท่านมาเป็นประโยชน์ครับ